มาขาย
สวัสดีค่ะยาอุษา สวัสดีพี่น้องทุกคน มื้อนี้
เที่ยวชม
ขณะนี้ตอนนี้อยู่ธาตุพนมอยู่อำเภอธาตุพนม
เที่ยวชมเลาะเลย
สมว่าอยากมาอีหลีพี่น้องเอ้ยเลาะอีเบิดมือเบิดเว้น ไปเที่ยวมื้อนี้ก็บ่ได้ถ่ายคลิปได้คลิปเดียวย้อนหยัง
มันหนาวพูดแบบนี้
ย้อนมัน ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องทางบ้านเจ้าฮ้อนบ่ทางบ้านข่อยคือฮ้อนแท้ <coughs> พี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อตะบังทางลาวแม่น้ำโขง ขณะนี้อยู่อำเภอธาตุพนมจะกำลังจะกลับบ้าน ขามเท่า กับพี่สาว สุดที่รัก
เขาเจ้าก็เจ้ามากินข้าวแลงพุ่นล่ะวะเนาะ
แม่น อำเภอธาตุพนมพี่น้องเอ้ยเจริญ น่าอยู่อยู่พี่น้อง น่าอยู่ มันก็เป็นอำเภอที่น่าอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะไอ้เนาะพี่น้อยเนาะ
อืม
อันนี้ อำเภอธาตุนี่ รอรถติดไฟแดง นี่คือการท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเที่ยวคักเที่ยวแน่ เที่ยวอีหลีอีหลอเด็ดๆก็เที่ยว
หน้าแลหน้าดำ
เออ เที่ยวจนหน้าแลหน้าดำ ออกจากเมืองนครใส่มุกไปใส่ธาตุพนมใส่มุกดาหาร กลับขึ้นมาจากมุกดาหารมาธาตุพนมมา นครพนมมื้อแลงนี่ก็ สิพาพี่น้องไปเบิ่งอันนั้น ไปเบิ่งศาลปู่ หากราบไหว้ ปู่ พญาศรีสัตตนาคราช เที่ยวพี่น้องเที่ยว พี่น้องเอ้ย อาบน้ำแล้วก็สิไป หากินมื้อแลงจักสิกินหยังเนาะพี่น้อย เขาสิพาเรากินหยัง เขาว่ากินหยังก็กินอันนั้นล่ะ ไป ฮะ
เอื้อยเจ้าลูกมาที่นางเด้
แม่น แล้วมีลูกสองคน ผู้ชายหนึ่ง ผู้หญิงหนึ่ง อันนี้ลูกหล้า ปัจจุบันหล้าตัวนั้นมีลูกสาว มีลูกสองคน ท่องเที่ยวเมืองนครพนมพี่น้องจ๋า มาเด้อ มาไปเที่ยวนำกัน จักหน่อยก็สงกรานต์แล้ว ความร้อนอยู่ 40 กว่าองศา ทอดไข่ก็ได้ ทอดไข่ก็ได้ โอ้ย ง่วงนอนหลายบ่ไหวเด้ การเดินต่อเนาะ